สวัสดีครับผมประสินอินดี้นะครับมาเจอกันอีกแล้วในคลิปนี้แน่นอนครับมาเจอกันกับรายการเปิดกล่องพระใหม่นั่นเองนะครับเรามาเจอกันใน EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นการเปิดกล่องพระอยากจะให้ทุกคนทุกท่านนะครับได้ศึกษาในวัตถุมงคลพระใหม่พระเก่านะครับผมจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูได้รู้กันเป็นการรีวิวของหลายๆรุ่นนะใครที่อยากจะให้ผมเอารุ่นไหนมารีวิวยินดีนะครับยินดีรับรีวิวให้แต่วันนี้นะครับผมเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมมารีวิวเพราะท่านนะครับปีนี้ท่านอายุที่ 99 ปีเหมาะมากสำหรับการสร้างวัตถุมงคลทุกรุ่นท่านจะรู้สึกว่านะครับทุกวันนี้จะได้ยินว่าเฮ้ยรุ่นทำไมรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์ทำไมลงท้ายด้วย 99 นะเพราะว่าหลวงพ่อพัฒน์นั้นนะครับท่านอายุ 99 ปีนั่นเองตอบทุกคำถามตอบทุกความสงสัยนะครับในวันนี้มาดูกันเหรียญที่ทุกคนเห็นอยู่ในณขณะนี้กล่องนะครับเป็นกล่องที่ทุกคนเห็นในณขณะนี้คือกล่องวัตถุมงคลชื่อรุ่นว่า พุทธสอนรุ่นแรกบูชาครูพุทธคุณ108ฉะนั้นนะครับฟังรุ่นก็รู้เลยนะครับว่าเหรียญพุทธซ้อนรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นั่นเองเป็นเหรียญบูชาครูพุทธคุณ108อย่างสวยงามนะครับกล่องเป็นกล่องสีแดงอย่างนี้นะกล่องสีแดงอย่างนี้แน่นหนานะครับมิดชิด สวยงามจริงๆกับวัตถุมงคลรุ่นนี้ ที่สำคัญพุทธซ้อนนะครับมาดูกันนะครับว่าวัตถุมงคลข้างในจะเป็นยังไงเหรียญนี้ผมเปิดไว้แล้วนะ เป็นซีนที่เปิดไว้แล้วผมจะโชว์ให้ทุกคนได้ดูเฉยๆนะครับว่าข้างในเป็นยังไง โอ้โห แน่นอนครับเหรียญนี้เขาเรียกว่าเป็นเหรียญเนื้อ ถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นเนื้อชนวนนะครับเป็นเนื้อชนวนอย่างสวยคลาสสิกมากๆนะครับคลาสสิกมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความสวยงามจะขนาดไหน โอ้โห นี่นะครับ ดูเก่าดูขลังมากเป็นหลวงพ่อพัด นะครับวัดห้วยด้วน โอ้โหดูด้านบนนะครับนี่คือหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมคืออาจารย์ของหลวงพ่อพัดหลวงพ่อพัดคือศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์พุทธซ้อนรุ่นแรกโอ้ใครนะครับถ้าอยากจะบูชาวัตถุมงคลนี่ผมบอกได้เลยถ้าอันไหนที่ว่าเป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกเนี่ยผมจะรีบบูชา รีบหามาเลยนะเหรียญนี้สวยมากคลาสสิกที่สำคัญนี่นะครับไม่ตัดปีกนะครับไม่ตัดปีกไม่ตัดปีกยังไงเดี๋ยวเราไปเทียบอีกรุ่นหนึ่งอีกเหรียญหนึ่งให้ดูนะดูอีกที่หนึ่งจุดหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งนะครับตรงขดตรงนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับ ชนะที่1นั่นเองนะครับโอ้โหเหรียญเริ่มต้นโอ้โห นี่นะครับรายการอยู่ข้างหลัง เขาเรียกว่าเป็นเหรียญเกี้ยงหลังเกี้ยงข้างหลังไม่มีอะไรนะครับมีแค่ บาร์โค้ดนะผมดูก่อนโอ้โหบาร์โค้ดพิมพ์ว่ารวย บาร์โค้ดบอกว่ารวยนะครับดูเลขครับ682โอ้โห68เลขรวยสุดยอดจริงๆนะครับตัวเลข ก็มีคุณค่านะถ้าเกี่ยวกับวัตถุมงคลอ่ะเหรียญแรกผ่านไปนะครับผมขอวางไว้นี้ตรงนี้แล้วกันนะขอวางโชว์ไว้ตรงนี้แล้วกัน มาดูเหรียญที่2นะครับดูเหรียญที่2กัน มาดูเหรียญที่2กันครับ เหรียญนี้นะครับคือเหรียญที่2อ่ะเหรียญนี้คือเหรียญที่2อ่ะผมขอวางไว้ตรงนี้นี่เหรียญนี้คือเหรียญที่2ที่ผมเปิดละผมจะให้ดูนะครับว่าเป็นเนื้ออะไร โอ้โห สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆนี่คือเนื้อ ถ้าผมดูไม่ผิดเนาะน่าจะเป็นเนื้อทองแดงมันปู นะครับเนื้อทองแดงมันปูถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับขออภัยผู้สร้างด้วยนะครับ ขออภัยผู้สร้างด้วย ผู้สร้างก็พี่ผมเนี่ยครับรู้จักกันด้วยนะครับโอ้โหนี่นะครับ สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆ โอ้โหนี่นะครับเป็นวัตถุมงคล สุดยอดมาดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับด้านหลังความสวยงาม ความสวยงามของเหรียญพุทธซ้อนรุ่นแรกเนาะพิมพ์ว่าบอกว่า โชคดีโอ้โหมีคำว่าโชคดีด้วย เลข1630นะครับดูความละเอียดนี่เป็นยันนะครับเป็นยันของหลวงพ่อ อ่ะตัวอะไรเนี่ย โอ้เลข9นะครับ9 9 9 9 9 5ตัว นะครับ95ตัวถุงเงินถุงทอง บอกว่าเงินทองโอ้โห เหรียญนี้ครบครับครบสูตรเลย ครบสูตรเลยก็ว่าได้นี่นะใครที่อยากจะได้ไปบูชานะครับอยากจะได้ไปบูชาผมบอกได้เลยว่าตอนนี้รีบหาได้หาครับผม หาได้หาครับแต่ถ้าหาไม่ได้ ติดต่อผมแล้วกันนะ แต่ว่าถ้าผ่านไปสักระยะหนึ่งคือหาไม่ได้แล้วนะกับผมนะตอนนี้ยังพอมีนี่นะครับเขาเรียกว่าเป็นลุ้นเนื้อนะครับลุ้นเนื้อลุ้นเนื้อยังไงพี่บางคนเพิ่งเข้ามายังไม่รู้ลุ้นเนื้อคือยังเป็นซีลเดิมอย่างนี้มีพลาสติกหุ้มอยู่อย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าซีลเดิมมาซีลเดิมเป็นยังไงวันนี้ผมจะลองเปิดลุ้นให้ดูว่าเฮ้ยเวลาลุ้นไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่นะครับดูตอนนี้ติดตามไว้เดี๋ยวผมจะเอาเนื้อเงินให้ดูนะเนื้อเงินเนี่ยบอกได้เลยว่าเนื้อเงินนี่จะมีมูลค่าแพงกว่าใครนะครับเนื้อเงินนะลองลงมาก็จะเป็นพวกเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อนวะเนื้ออะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่รุ่นนะครับ มาซีนเก่าซีนเดิมผมจะขอเปิดแล้วกันโอ้โหมือผมแข็งแรงนะไม่ต้องใช้มีดใช้อะไร นะ มา ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับขอให้เป็นเหรียญดีๆเหรียญสวยๆเอามาโชว์ให้ทุกคนทุกท่านได้ดู โอ้โหกระดิ่งมาเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อชนวนนะครับเหรียญเนื้อชนวนอีกแล้วนะครับเหรียญเนื้อชนวน โอ้โห ดูเก่าดูขลังมากนะครับดูเก่าดูขลังมากบางรุ่นก็ลงสีรุ่นนี้มีลงสีด้วยนะลุ้นลงสีด้วยนะครับว่าใครจะได้ยาลงยาไป โอ้ยได้เหรียญเนื้อชนวนก็สุดยอดแล้วนะครับทำไมผมถึงชอบเนื้อชนวนนะครับเนื้อชนวนนี่คือรวมมวลสารแล้วนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ เฮ้ย เลขอะไรเขาเขียนว่าอะไรนะ มีนะครับเขียนว่ามี อ๋อรุ่นนี้จะเขียนว่ารวยมีอะไรประมาณนี้นะครับโชคดีโอ้โหอันนี้มีนะครับเลข number นะ167โอ้โหพลาดอันเดียว168นี่หูบอกเลยว่าความต้องการราคาพุ่งเลยนะครับพุ่งสูงเลยนะ167นะครับโอ้โหเหรียญนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ167น้อง168นั่นเองโอ้โหสวยๆนะครับมาดูอีกลุ้นนะมาดูอีกลุ้นเฮ้ยลุ้นไหนดีวะ เอาขอลุ้นนี้ดีกว่าผมก็ไม่มั่นใจเพราะว่าลุ้นเนื้อนี่แล้วแต่ว่าใครจะได้นะครับแต่ถ้าใครอยากได้เหรียญที่ผมเปิดละ สอบถามผมได้นะ อ้าว นี่นะครับแกะยากหน่อยนะ นี่การลุ้นเนื้อมันสนุกอย่างนี้ครับ โอ้โหกระดิ่งมานะ มาโอ้โห นะ เคาะก่อนเขาพาเคาะ เขาบอกต้องเคาะนะพี่นะครับ เคาะทำไมผมก็ไม่เข้าใจทีแรกนะครับเคาะเพื่อที่จะให้ตัวปิดลงนะครับ นี่นะครับเรามาลุ้นกันว่าเป็นเนื้ออะไรนะ มาลุ้นกันนะครับ เฮ้ย เฮ้ยนะครับ เนื้ออะไรนะครับ ผมนี่ดวงจริงๆนะครับโอ้โห เจอแต่เนื้อชนวนนะครับเจอแต่เนื้อชนวนนะครับวันนี้เปิดโชว์มา1 2 3 4นะครับเนื้อชนวน3โอ้โหเนื้อชนวนไม่ตัดปีก1มาดูเลขกันนะครับว่าสวยไหมนะครับดูเลขสวยไหม นะ พิมพ์ว่ามีเหมือนกันนะครับ81นะผมดูใกล้ๆก่อน813ครับผม813สวยครับผม มา ยังไงผมก็อยากจะเอาลงสีให้ทุกคนทุกท่านได้เห็นนะบางคนอยากจะเห็นแบบเหรียญลงสีผมขอเสียงอีกแล้วกันนะ ดูรุ่นนี้ <coughs> จะเจอลงยาสีโชว์ไหมจะมีเนื้ออื่นโชว์ให้เห็นไหมนะ มาดูกันครับผม ครับ ดวงจริงๆนะ ดวงจริงๆนะครับเนื้ออะไรนะครับออกเขียวๆออกลุ้งๆ โอ้โหเนื้อนี้ก็สวยนะ น่าจะเป็นเนื้อชนวนเหมือนกันนะครับเนื้อจะเป็นเนื้อชนวนเหมือนกันเลย เนื้อชนวนนะ มาดูกันครับดูเลขกัน938นะครับ938สวยๆครับผมมาอย่างที่ผมบอกทุกคนไว้แล้วนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าผมชอบเนื้อชนวนนะเป็นสุดยอดมวลสารเลยพอได้บูชาเนี่ยพุทธคุณขึ้นเลยนะครับ มาดูกันว่าเนื้อเงินเป็นแบบไหนนะครับเนื้อเงินเป็นแบบไหนผมเปิดไปแล้ว5ลุ้นใครอยากได้เนื้อที่ผมเปิดทักมาใครอยากได้ไปลุ้นเองทักมาผมเชื่อได้เลยว่าวัตถุมงคลแต่ละชิ้นแต่ละอย่างเลือกเจ้าของนะครับ มาดูเนื้อเงินกันโอ้โหเจ็บเลย <laughs> นะเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอ้โหสวยไหมครับอันนี้เนื้อเงินลงยาลายเสือ เนื้อเงินลงยาลายเสือนะครับเนื้อเงินนี้จะขาววิ้งวิ้งนะ นี่นะครับความสวยงามนะ ครับดูหน้าท่าน ครับ ดูด้านหลังครับผม อายุ 99 2563 รวยรวยเงินทอง ครับ ดูเลขนะครับ148นะครับ148สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆอ่ะ มีพาราทุกเหรียญนะครับมีพาราทุกเหรียญแล้วกัน มา เนื้อเงินผ่านไป ไวเหมือนโกหกมาผมอยากจะลุ้นให้ทุกคนทุกท่านได้ดูอีกกล่องหนึ่งแล้วกันอยากจะรู้ว่าลงยามีเป็นยังไง นะ นี่นะครับในที่สุดนะครับนี่นะครับผมถึงบอกว่าอยากจะให้ทุกคนได้ลุ้นนะครับได้ลุ้นเนื้อนี้น่าจะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะเนื้อปีกเครื่องบินรู้สึกเบามากนะครับเบาๆ เนื้อปีกเครื่องบินลงยาเขียวเหนียวซับ นะครับเนื้อปีกเครื่องบินลงยาเขียวเหนียวซับ ดูเลขหนึ่งครับ ดูหน้าหลวงพ่อนะครับ เนื้อปีกเครื่องบินนะครับมาดูเลขกันนะครับดูเลข number กัน อันนี้บอกว่า เป็นยันนะครับเป็นยันแล้วก็เป็นชอช้างนะ เลข79นะครับเลข79โอ้โหอย่างสวยนะครับลงยาจีวรเรียบร้อย ใครอยากจะได้ค่อยว่ากันนะครับโอเควันนี้พอหอมปากหอมคอเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการเปิดให้ทุกท่านทุกคนได้เห็น1 2 3 4 5 6 7 เหรียญนะครับ7เหรียญในวันนี้โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมประสินอินดี้นะตั้งใจนะครับในการเอาวัตถุมงคลมาเผยแพร่ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันจะได้รู้ว่าวัตถุมงคลของเมืองไทยเนี่ยพระเกจิองค์ไหนนะครับหรือว่าวัตถุมงคลอะไรที่น่าเก็บน่าสะสมวันนี้นะครับดูแล้วฝากติดตามฝากแชร์ให้น้องด้วยนะครับให้ผมด้วยเพื่อให้มีขวัญกำลังใจในการเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อหลายๆหลวงพ่อเนี่ยมาเผยแพร่นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ผมประสินอินดี้พร้อมทีมงานนะครับขอลาเพียงแค่นี้ไปก่อนนะครับสำหรับสุดท้ายนะครับ 0868193986 หรือ Line ID ZAA1810 นะครับทักผมมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม